สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการฉีดพ่นแล้วก็ผสมนะคะ แต่ก่อนอื่นให้น้องเขาแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ครับผมอภิสิทธิ์ครับ
ชื่อเล่นค่ะ
พีทครับพีท
น้องพีท โอเค น้องพีทนี่คนจังหวัด
ตังครับตัง
ตรัง โอเค อันนี้อันนี้พีทคือเป็นว่าที่ผู้จัดการฟาร์มนะคะ ค่ะ ก็ช่วยดูแลทุกสิ่งเลยในฟาร์ม อันนี้ชื่อฟาร์มอะไรนะหันหลังนิดนึง
ครับผม
<laughs> เกตกัญญาฟาร์มค่ะ เจ๊อุสั่งลุย โอเค ขอบคุณค่ะ
อ่า
อันนี้อันนี้ฟาร์มที่เราเปิดได้นานเนี่ย เพิ่งเริ่ม
เพิ่งเริ่มครับเพิ่งเริ่ม
ได้รุ่นแรกใช่ไหมรุ่นที่แล้ว
ครับรุ่นแต่รุ่นแรกอันนี้รุ่นที่สอง
อ่า รุ่นแรก นี่รุ่นที่สองนะคะโอเคเมื่อกี้น้องทอนเราเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาถามน้องพีทเพิ่มเติมนะคะว่าตัวจุลินทรีย์ไมโครเบสตัวเนี้ยนะคะอ่าแบบคือมีคุณสมบัติยังไงอะเท่าที่เราแบบเข้าใจหรือเราเราใช้แล้วมันเป็นแบบไหนบ้างลองพูดให้เพื่อนๆเกษตรกรที่เลี้ยงไก่เนื้อด้วยกันมั่นใจนิดนึงเพราะบางทีเขาไม่กล้าใช้เขากลัวโดนสัตว์แล้วจะเป็นอันตรายอะไรเงี้ย
ครับจุลินทรีย์ตัวนี้มันเป็นจุลินทรีย์ตัวดีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้กับสัตว์ อ่าไก่หมู เป็ดใช้ได้หมดครับ ไม่ว่าสัตว์ชนิดไหนก็ใช้ได้หมดไม่มีอันตรายต่อสัตว์ไม่มีอันตรายต่อคน
อืม อืม
ขนาดไก่ผมอยู่ในเล้าผมยังใช้เลยครับ
อืม
ใช้ฉีดเก็บใช้ปรับเก็บ
ค่ะ
ปรับอุณหภูมิอ่าปรับอุณหภูมิใช้กับน้ำหมอก
อืม
คือไม่มีผลอันตราย
ค่ะ
และดักกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ปลอดภัย อืม
ตัวนี้ดีมากผมจะแนะนำตัวนี้เลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะโอเคเอ่อเราใช้มานานแค่ไหนแล้วรู้จักตัวจุลินทรีย์ไมโครเบสนานยัง
หกปีครับ
โอ้ประสบการณ์การเลี้ยงไก่หกปี
ใช่ครับ
จริงๆฟาร์มนี้เพิ่งเปิดแต่ว่าเหมือน import จากตรังขึ้นมาที่สิงห์บุรีเลยเพื่อมาช่วยดูแลฟาร์มที่เปิดตรงนี้เพิ่มนะคะอ๋อแล้วตอนที่อยู่ใต้นี่เลี้ยงไก่ด้วยไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เลี้ยงไก่ครับเลี้ยงไก่ครับ
อ๋อ อยู่กับพี่สมศักดิ์เลย
ใช่ครับ
อ่าใช้มาหกปีแล้วนะคะ
อ่าอยู่กับพี่สมศักดิ์อะอยู่มา สองปี
สองปีแล้วก่อนหน้านั้นล่ะ
แล้วก็ไปอยู่ที่กระปู
อ๋อกับปู่ค่ะ
กระปู สามปีสี่ปี
อ๋อปู่ก็เลี้ยงไก่เหมือนกันไก่เนื้อ
ใช่ครับ ครับก็ใช้ไมโครบีเหมือนกันเนี่ยครับ
จ้ะคุณปู่เลี้ยงกี่ตัวตอนนั้น
คุณปู่เลี้ยงหมื่นห้าหมื่นหมื่นห้าพันตัว
หมื่นห้า ค่ะโอเคประสบการณ์เก่งมากอีกวันนึงก็ต้องเป็นเจ้าของฟาร์มเองแล้วเนี่ย
โอ้โหครับ
นะเดี๋ยวจะได้เยี่ยมฟาร์มน้องพีทแล้วนะคะโอเคค่ะงั้นตอนนี้ใช้ดีโดนสัตว์ได้ไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็จริงๆหนึ่งรุ่นเราใช้ประมาณสมมติว่าหมื่นอ่ะอย่างอย่างหมื่นตัวเราต้องใช้กี่ขวด
ครับ ครับผม หมื่นตัว
ขวดเดียวอยู่ไหม
ก็ คนเดียวอยู่ครับอยู่ครับ
อืมหนึ่งหมื่นใช้ขวดเดียวอยู่
ถ้าในเล้าเราไม่มีปัญหาน้ำรั่ว
อือหือ
หรือว่าหัวเลปเปิลหลุดไม่มีปัญหาเรื่องน้ำเข้าเลย
อืม
ใช้ได้หนึ่งรุ่นขวดหนึ่ง
อืมขวดหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีปัญหาก็ประมาณขวดครึ่ง
อืมทำไมทำไมถึงต้องใช้มากกว่าถ้ามีปัญหา
เพราะว่าเราต้องเอาเก็บที่ว่าเน่าเสียออกครับแล้วก็เรามาฉีดตรงที่เน่าเสียด้วย
อ๋อ อ๋อโอเคคือของเสียมันเพิ่มอ่าโอเคเข้าใจละ
แล้วก็เรา ใช่ครับ เสี่ยงต่อมีการกลิ่นออกไปด้านนอกแล้วก็เดี๋ยวก็โดนเรื่องอ่า สิ่งแวดล้อมอะไรอย่างนี้ครับ
อ่าแล้วก็เลยแบบจัดการไม่ให้มันมีกลิ่น
ใช่แล้วก็ถ้าเราเก็บเน่าเสียออกมาด้านนอก
จ้ะ
หนึ่งเลยครับเรื่องแมลงวัน
อ่า
จะมา
จะมาถ้าแกบเน่านะโดยถ้าถ้าไม่ใช้จุลินทรีย์มาแน่นอน
ใช่ ใช่ มาแน่นอนครับ
อ่าแต่พอเราใช้เป็นยังไงบ้าง
หายครับแมงวันไม่มีครับ <laughs> ไม่ต้องหาเลย
<laughs> เหมือนยันกันแมลงวันนะเห็นแล้วมันบินหนีเลยเปล่าจริงๆมันลดกลิ่นแมลงวันเลยไม่มีใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อืม
เอ่อลดกลิ่นได้เยอะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ว่าได้
ค่ะ
แมลงวันเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับไม่มีแน่นอน
ไม่มีเออ
นี่ขนาดที่
สบายใจทั้งคนเลี้ยง
ครับใช่สบายใจทั้งคนเลี้ยงและเจ้าของฟาร์ม
ชุมชนอ่าแล้วก็ชุมชนด้วย
ครับเจ้าชุมชนด้วย
ค่ะอยากจะฝากอะไรสำหรับคนที่แบบเหมือนมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงไก่ทั้งกลิ่นและแมลงวันตอนนี้ให้เปิดใจลองใช้บางคนจะบอกว่ามันแพงแต่จริงอยากให้เห็นความคุ้มมากกว่าไหม
ให้เห็นความคุ้มมากกว่าครับ
ค่ะ
แพงแต่ดี
อ่า
ผมก็ยังเลือกใช้เลย
ใช่ไหมแล้วก็แบบทำให้ไก่สุขภาพดีจริงๆเราได้กำไรมากกว่าเพราะไก่มันมันตัวโตกว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออมันกินได้ดีกว่าอย่างนี้ไหม
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มันก็มีเทคนิคลับการใช้มันก็มีเทคนิคลับอยู่นะครับ
ค่ะ
ให้ไก่กินมันก็ช่วยในเรื่องเอ่อความลับดีกว่า
<laughs> เขาเลี้ยงมาหกปีเขามีความลับเออแต่ความลับนี้ยังไม่เฉลยเดี๋ยวเราติดตามตอนต่อไปนะโอเคค่ะงั้นก็ขอบคุณมากก็คือสรุปคือตัวนี้ใช้ดีอันนี้การันตี
ครับ
confirm เลย confirm เลย
การันตีเลยครับยืนยันนอนยันเลย
ยืนยันนอนยันเลยโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ